ที่เห็นข้างหน้านู้นนะฮะเป็นวัดทองสะอาดนะครับ แล้วก็ ด้านข้างจะมีซอยนะครับเนี่ยเลี้ยวไปข้างๆก็จะมีซอย แล้วข้างหน้าเนี่ยจะมีแผงให้เช่า7แผง นะครับ ติดถนนหลักนะครับ เนี่ย อาคารที่1เนี่ยจะมีอยู่8ห้องนะครับ ตึกเรียงอยู่8ห้อง นะครับ แล้วมีลานจอดรถมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างล่าง นะครับ เนื้อที่ก็ประมาณ380กว่าวานะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มีอาคารที่2นะครับ อาคารเนี่ย2เนี่ยมันจะมี10ห้องนะครับ เนื้อที่ประมาณ280กว่าวาเหมือนกัน ตัวนี้จะไปลาดหลุมแก้วได้นะครับ ไม่ตันนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นโรงเรียนวัดทองสะอาดเนี่ยครับ ด้านหน้าอาคารเนี่ยจะเป็นโรงเรียนวัดทองสะอาดนะครับ นี่ครับ ทำเลสวยครับ